หลงรักยิ้มเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผม Daniel Fraser ครับ
สนับสนุนโดย โดดบ่อยเสิร์ฟเก่งชอบเลี้ยง สร้างอัจฉริยะด้วยการออกมาเล่น 60 นาทีทุกวัน
Live. Yeah. โอ้โหกาแฟในเมืองไทยมันแรงแรงนะครับ แรงมาก แต่ชอบ แล้วร้านกาแฟในเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ก็มีอยู่เยอะมากนะครับ มากกว่าที่บ้านผม แต่ถ้าดูร้านนี้นะครับ ผมเห็นว่ามีหลาย ๆ คนนั่งคุยกันอยู่ สังเกตเห็นไหมครับว่าเขาอายุสูงๆหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอายุมาก ผมรู้สึกเป็นเด็กมากที่นี่นะครับ ผมสงสัยว่า เขาเป็นญาติกันไหม เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า หรือเขาคุยเรื่องอะไร เขาคุยเกี่ยวกับผมหรือเปล่า ผมเห็นลุงสองคนคุยกันเฮฮากันสนุกสนานหน้าร้าน เดี๋ยวผมเข้าไปถามเขาดีกว่า สวัสดีครับ ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ ขอนั่งคุยด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับผมตามสบาย
โอเค ร้านนี้คุณลุงมาบ่อยไหมครับ
บ่อย
มาทุกวันเหรอครับ
มาทุกวัน
แล้วตกลงกันลุงสองคนนี้รู้จักกันนานอย่างครับ
ครับ ก็10 กว่าปีแล้ว
ประมาณ10 กว่าปีแล้วก็มาที่นี่ประจำทุกวันมาทุกวัน
ครับทุกวัน
แล้วปกติมาทุกวันแล้วก็สั่งอะไรครับ กินอะไรปกติ
ผมสั่งชาร้อน
ชาร้อน
ไข่ลวก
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 อ๋อใช่ที่เป็นกา
แล้วก็น้ำชา
เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็อยากรู้ ผมกินกาแฟเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้ชิมชา อันนี้เป็นชาปกติชาจีน
ไม่ใช่ไอ้ชาฝรั่ง
ชาฝรั่ง อันนี้ชาฝรั่ง
ชาฝรั่ง
ก็จะดีเพราะว่าผมไม่ฝรั่งครับกินชา
ไม่ใช่ชาจีน ชาจีนมันจะ
ชาจีอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
มันหวานมาก
ไม่ชงแบบนี้
หวานมาก แล้วเขามีอะไรอีกไหม มีกาแฟดำมีแบบชาร้อน
มีน้ำเหม็นนะ
น้ำอะไรครับ
น้ำเหม็น
น้ำเหม็น ไม่ถึงว่าน้ำที่เหม็นเหรอครับ
ครับ
แล้วคนไทยกินกันทำไม
ชื่อมันน้ำเหม็น
น้ำเหม็น ที่น้ำเหม็น
อร่อยนะลองดูไหม
มันรสชาติเป็นยังไงครับลุง
เดี๋ยวลองดูก็รู้
แน่นอน ถ้ามีอะไรที่แปลกๆก็ผมอยากชิมอยากลองดู เป็นน้ำแบบโบราณที่คนจีนกิน แล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็
มาละลองดู
อันนี้เหรอครับ
นี่แหละ
โอเค ลองชิมนะครับ ยังมีชีวิตอยู่แสดงว่ามันโอเคมันกินได้ ได้ ไม่เห็นว่าเหม็นนะครับมันแปลกมันรสชาติแบบหวานๆใช่กลิ่นแปลกๆมันเหมือน
กินแปลกๆเออกินแปลก
เป็นน้ำผึ้งอะไรกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ เนี่ยน้ำถั่วอัลมอนด์
แต่ผมเห็นว่าถ้าเรียกว่าน้ำเหม็นอย่างนี้ไม่มีใครกล้ากินไม่มีใครอยากสั่งเพราะว่าจริงๆแล้วมันอร่อย มันหวานมาก
ใช่
แปลกมากน้ำเหม็นเป็น ไม่เคยไม่ได้รู้ว่าเห็นไหมถ้าไม่มีโอกาสนั่งคุยกับลุงอย่างนี้ผมจะไม่รู้ว่ามี แก้วชื่อน้ำเหม็นอย่างนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสใหม่เป็นโอกาสที่ให้แดเนียลเรียนรู้ถึงเรื่องราวของคนไทยมากขึ้นนะครับแล้วโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญมากเป็นโอกาสที่แลกเปลี่ยนรอยยิ้ม กับคนไทยอีกครั้งร้านประจำของคุณลุงจะกลายเป็น ร้านประจำของผมด้วยนะครับแล้วผมจะกลับมาเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ๆครับครับโชคขอโชคดีนะโชคดีโชคดีเดินทางสวัสดิภาพ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สุดยอดนะครับ ตอนนี้แดเนียลเดินอยู่แถวแถวถนนเจริญกรุงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มีคนเดินเยอะมากนะครับแต่ผมมายืนอยู่หน้าร้านหนึ่งมีคนเข้ามาเยอะมากนะครับแต่ผมก็ต้องเข้าไปถามว่าที่นี่มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับเห็นมันมีคนเยอะ โทษนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไป โทษนะครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อแดเนียลเฟรเซอร์ครับ
ครับสวัสดีคุณแดเนียลครับ
เมื่อกี้ผมเห็นว่ามีคนเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วที่นี่ขายอะไรพิเศษนะครับ
ครับ อ๋อขายน้ำสมุนไพรจีนครับ
น้ำสมุนไพรจีนเหรอครับอ๋อน้ำสมุนไพรจีนนะ
ใช่ครับ
Thai Herbal Sauce จริงเหรอครับ
จริงครับ
เดี๋ยวผมขอลองแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
พี่เป็นเจ้าของเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อชื่ออะไรครับพี่
ผมสำเร็จครับ
สำเร็จชื่อปลอบมากด้วยอ๋อมีลูกค้ามาด้วยสวัสดีครับมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็มาเรื่อย
อ๋อมาซื้อน้ำสมุนไพรใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อดีครับขอบคุณครับ
คุณแดเนียลเชิญครับ
ขอบคุณมากครับอันนี้น้ำอะไรครับน
อันนี้กระเจี๊ยบพุทราจีนครับ
้ำกระเจี๊ยบอุชาจีน
ใช่ครับ
โอเคเร็วๆ นี่มันหวานมาก
อืม
หวานมากแล้วพี่เธอว่าเป็นน้ำสมุนไพรจีนเพราะว่า มันช่วยเรื่องอะไรครับ
ลดไขมันแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลสำหรับคนที่กินอาหารที่มันๆเนี่ยฮะ
อ๋อ แล้วมันดูเหมือนว่ามีเยอะมีอะไรอีกครับมีอะไรที่มันเป็นแบบไฮไลท์อะไรที่แบบลูกค้าประจำก็ซื้อ
อย่างนั้นเหรอครับเดี๋ยวลองชิมน้ำนี้ดูครับ
แล้วก็พี่มาซื้ออะไรครับ อ๋อเป็นน้ำแก้กวยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นอ๋อที่ผมกินเมื่อกี้ใช่
กระเจี๊ยบพุทราจีน
มันช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วย เช่นมามีลูกค้าเยอะช่วงนี้นะอ้าวมันดูเหมือนกาแฟนะครับเห็นไหมครับโอ้อันนี้
นี่นะครับคุณแดเนียลครับ
ดูเหมือนกาแฟดำ ดูเหมือนโคลากาแฟดำนะครับ นี่น่าสนใจมากเลย Oh my god. Oh my god. That's คมมากๆ พี่สำเร็จ <laughs> คมมากไม่ใช่แบบคมนิดนึงนะนี่คมแบบว้าวต้องเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ซึ่งเนี่ยครับคือน้ำขมแหละครับ
อ๋อนี้เรียกว่าน้ำขม
น้ำขมกินแก้ร้อนในแก้เจ็บคอนี่แหละครับกินให้หมดเลยครับจะได้แข็งแรงครับ
เห็นว่าขม แต่ทำไมพี่ไม่กินนะครับ
ต้องกินครับมา
โอ้ยเดี๋ยวแกกินเป็นเพื่อนกันอย่างนี้
เป็นไฟอยู่แล้วครับ
คู่ใช่พูดจริงๆนะครับ กินได้นะครับแต่
นี่ครับ
มัน
แหมมัน
โอ้นิดเดียวครับผมมีแก้วเต็มเดียวเอา
อ๋อต้องเต็มเลยครับ
คนถ่าย อ้าวโอ้ เยอะมาก
นี่ครับ
โอ้ my god
เยี่ยมครับ <laughs> ลองชิมดูครับ ผมไหมครับ
ต้องแบบเคยชินนะยังไม่ชินแต่ถ้ากินมาหลายๆปีแล้วก็ คมมาก
ผมมากเลยใช่ไหมครับ
พูดถึงวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ขอแนะนำนิดนึงนะครับกลมๆดำๆอย่างนี้นะครับภาษาจีนเขาเรียกว่าเซ็กตีที่ว่าเป็นเหมือนใบไม้เป็นอย่างนี้ครับเรียกว่ากิมจีเช่าครับใบไม้ที่แห้งแล้วครับอันนี้ภาษาจีนเขาเรียกอูจ๋าเย็บครับ
ได้ครับน่าสน แล้ว อย่างนี้กินได้ไหมครับหรือ
ได้ครับลองชิมดูครับรสชาติจะอาจจะแปลกๆหน่อย
รสชาติเหมือนกระดาษมันคมนิดหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าคงไม่ให้กินอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้กินอย่างนี้ครับส่วนใหญ่เขาจะเอาไปต้มครับ <laughs>
อ้าว ก็ทำไมไม่บอกว่าทำไมไม่บอกว่าคนไทยไม่กินมันปกติอย่างนี้
ครับเพียงแต่อยากให้คุณแดเนียลลองชิมดู
รสชาติแปลกมาก <laughs> เนี่ยมัน <laughs> อยากให้ผมทดลองว่าเขากินได้ไหม
งั้นเดี๋ยวลองชิมน้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ดี
บี้บี้ อันนี้มีถึง 24 ตัวครับ
อ้าว 24โอเค ก็มันโอเคนะมันไม่ขมแบบเมื่อกี้
ใช่แล้วครับ
มันพูดจริงๆนะมันหวานนิดหนึ่งขมแล้วก็หวานนิดเดียว
อ่า มันมีหวานตัดรสนิดนึง
อ๋ออันนี้ กินได้ง่ายนะครับพี่มันไม่ขมมากนึกว่าจะขมมากกว่าเมื่อกี้
อ่า มันจะมีสมุนไพรบางตัวที่มีรสหวานผสมไปด้วยครับก็เลยจะไม่ขมมาก
แล้วทั้งหมด จะรวบรวมเท่าไหร่ยังไงครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับวันนี้ให้คุณแดเนียลรับประทานฟรีครับขอบคุณครับ
พี่สำเร็จขอบคุณมากด้วยครับ
ครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ ประสบการณ์ดีมากในเมืองไทยอีกครั้งสำหรับแดเนียลนะครับ เห็นว่ามีน้ำสมุนไพรที่ผมสนใจมากแต่พูดถึงน้ำใจ พูดถึงน้ำใจของคนไทยที่มีเยอะนะครับคนนี้ใจดีมากเขาให้แดเนียลกิน ฟรี ซึ่งอย่างนี้มันทำให้ผมยิ้มแบบ ไม่มีวันหยุดพูดคนไทยพูดยังไงนะยิ้มแบบ
โอ้โห
ไม่หุบใช่ไหมครับ
ครับยิ้มไม่หุบเลยครับ
ยิ้มไม่หุบ